Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching.
ค่ะเรามากันที่ร้านนะคะ หลังจากที่เราเลือกปลาหมึก
พาแม่เที่ยว อี พี นี้นะคะ เราพากันมาที่จังหวัดภูเก็ต เราเข้าสู่ที่พักเรียบร้อย ทริปนี้ สี่ วัน สาม คืนค่ะ แต่น่าเสียดายคุณย่าไม่ยอมมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ยอมนั่งเครื่องบินค่ะ จะให้พี่เอเธอร์ขับรถมาก็คงไม่ไหว ขอแอบมาเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างแล้วกันนะคะ
พี่พลอยเราอยู่กันที่ไหน
ภูเก็ตค่ะ มากินหอยใหญ่ๆเลย
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดราไวย์
เรามากินของอร่อยอร่อยค่ะเออหาดราไวย์ค่ะ มีแต่อาหารทะเล
นี่อาหารทะเลมีวิวสวยๆ
แต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้นะคะ แต่วิวสวยมาก อากาศเย็นมากเลยค่ะ ลืมเอาเสื้อหนาวมา
อ๋อใช่แล้ว
นี่อันนี้ที่เขาไปกินกันอร่อยเนี่ย ขอชมก่อนได้ไหม อ๋อ มันจะไม่เหมือนของเราเนอะ อันนี้หอยอะไรอะคะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
เคยมาตรงนี้เลย นี่หอยนางรมไหม จ้า มีเป็นปลาหมึกเป็นซาซิมิ
มีจะมีจะด้านในเลยจะช็อตก็ได้ซาซิมิ
พี่ พี่คนละตัวเหอะ
อะไร
ปลาหมึกช็อต เถอะ เถอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ค่ะ อันนี้น้องต้องถือไปให้พี่เหรอ แล้วไงต่อ แล้วไงแล้วพี่ต้องกินตรงนั้นเลยเหรอ
กินสดๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ Oh no! ค่ะเรามากันที่ร้านนะคะ หลังจากที่เราเลือกปลาหมึกกันและ และเราก็จะทำซาซิมิกับปลาหมึกสดนะคะ ตรงนี้จะมีค่าทำร้อยหนึ่งซึ่งน้องเขาเตรียมมาให้แล้ว เดี๋ยวดูกันค่ะ ตอนนี้เราทำซาซิมิจะเป็นไอตัวเล็กกับตัวใหญ่ตะเกียนะคะ มีซอส ซาซิมิของเรา อ้าว ไม่เอาเลยค่ะอ่า ลองตัวแรกให้ดู จากทะเลภูเก็ต ลวกจิ้มมาแบบว่าน้ำแบบกำลังสุกๆดิบๆเป็นไงคะ
เราพากันมาต่อค่ะที่ร้านน้ำย้อยจะเป็นร้านอาหารพื้นถิ่นของชาวภูเก็ต ถ้ามาภูเก็ตแล้วนะคะ อยากกินอาหารรสชาติต้นตำรับดั้งเดิมเลย รวมทั้งขนมอย่างที่เห็นอยู่นี้ จัดว่าเด็ดมากสำหรับรสชาติอาหารพื้นถิ่นทางใต้แบบดั้งเดิมเลย รวมทั้งขนมพวกนี้ด้วยค่ะ ปักหมุดมาให้ได้เลยนะคะ มีเมนูอร่อยๆทุกรายการเลยที่แนะนำ สตอผัดกุ้งนะคะ แกงส้มไข่ปลา คั่วนะคะ หรือว่าลูกชิ้นเด็ดมากๆค่ะ เย็นวันนั้นนะคะ เราได้เดินทางต่อกันมาที่จุดถ่ายรูปที่ดังระดับโลกเลยที่หาดไม้ขาวค่ะ จะเป็นจุดถ่ายรูปเครื่องบิน landing นะคะ สำหรับวันที่พี่เอเธอร์เดินทางไปตรงจุดนี้นั้น เครื่องบินกว่าจะมาอีก flight หนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบนาที เล่นเอามืดตื้อๆนะคะ คงไม่ได้ภาพสวยๆอย่างนี้แน่นอน เลย ฝากไว้ก่อนคราวหน้าค่อยมากันจะได้ภาพแบบนี้เนาะ เพื่อนๆไปก็อย่าพลาดก็แล้วกันนะคะ
พรมแดนค่ะ
ไปกลางวันกลางวันค่ะ แสงจะได้สวย ที่หาดไม้ขาวนี้นะคะ จะมีจุดจอดรถและจุดบริการนักท่องเที่ยวโดยการให้นั่งรถสามล้อค่ะ เข้าไประยะทางประมาณ สอง กิโลเพื่อว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ ส่วนจุดถ่ายรูปก็อยู่ไกลๆตรงแสงไฟนั้นนะคะ นั่งสามล้อไปค่ะ
เพื่อที่
จะเข้าไปถ่ายรูปกับเครื่องบินได้เลยค่ะ ค่าสองแถวก็ สี่สิบ บาทต่อหนึ่งคันนะคะ ระหว่างเดินทางกลับสู่ที่พักนะคะ ถนนที่นี่ไม่ได้ติดแค่รถนะคะ ยังติดเรืออีกด้วย เจ้าหน้าที่ระวังหน่อยนะคะ เห็นแล้วลุ้นแทนเลยค่ะ อีกร้านที่ว่าเด็ดเป็นสไตล์ติ่มซำซาลาเปาฮะเก๋าขนมจีบ อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ
อยู่ไหนคะพี่พลอย
ภูเก็ตค่ะถนนคนเดิน
ประมาณว่ากลับมาคึกคักแล้ว
ตอนนี้ตลาดคนเดินกลับมาคึกคักแล้วนะคะ มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ
เฮ้
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way.
No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing
สถาปัตยกรรมดั้งเดิมของภูเก็ตเป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีส ได้ภาพมุมสวยๆกันแน่นอนเลยค่ะ
แล้วเราไปเขาจะว่าเราเป็นหน้าม้าแน่เลยอ่ะ เราต้องช่วยน้องเขาก่อน
คนมุงกันใหญ่เลยนะคะ
ไม้แขวนอยู่ไหน อยากได้แต่มันหลวมอ่ะเอ๊ะ ได้ค่ะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใส่ได้นะคะ Very cheap very cheap อ่ะ
พี่พลอยของเรานะคะ รู้งานจังเลย มาซื้อกางเกงเขานะคะ แต่ก็มาขายให้เขาด้วย คนมุงกันใหญ่เลยค่ะ
เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องพูดบอกนะเธอน่ารักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งหนึ่งเรารู้ไปว่าคนที่เธอเกิดมาเพื่อเจอเธอไม่มีวันทำใจ
อ่า
ขายเก่งจังเลยค่ะ หกตัวแป๊บเดียว ตบมือให้
Young ones, darling, with the young ones, and the young ones should be afraid to love, love, what a friend with strong hearts.
ที่พักดีมากเลยอยู่ตรงหอนาฬิกาค่ะ สำหรับทริปนี้ก็ จากกันด้วยค่ำคืนนี้ แล้วก็พบกัน อ๋อ ลิซ่า
Tomorrow.
<laughs> จ้า ท่าสวยค่ะ ท่าเดียวกัน
ในวันที่เราเดินทางกลับค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้า มีมรสุมเข้า ทำให้เครื่องออกรีเลย์ไปถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็อยากจะแนะนำว่าการเดินทางของเราควรจะมีระยะเวลาที่ยืดหยุ่นได้นะคะ ท่านที่ต้องต่อเครื่องไฟล์ถัดไป ก็ควรจะเผื่อเหลือเวลาไว้ด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่พลอยและครอบครัวนะคะ ชวนเอเธอร์ไปมีประสบการณ์ใหม่ๆที่ภูเก็ต และแถมดูแลเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ตอนที่พี่เอเธอร์มีวีรกรรมบางอย่าง <laughs> ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรคุณค่ะ